สวัสดีครับ กลับเจอกันอีกแล้วครับ ก็ที่ติดค้างไว้นะครับ เราจะมาวิเคราะห์หุ้นรายตัวเลยนะครับ ของกองทุนที่กองทุนวายุภักษ์ จะถือนะครับ คราวที่แล้วตอนที่ 1 จบไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 2 นะครับ คราวที่แล้วนะครับมี PTT KTB นะครับ AOT Advance KBank BBL Tisco นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ว่าตัวไหนนะครับ นี่นะครับ หุ้นเป้าหมายกองทุนวายุภักษ์นะครับ ก็จะมีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ เริ่มตัวแรกกันเลยครับ TCAP นะครับ TCAP นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็ต้องถอยไปดู วงจรเขาก่อนนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ตลาดร่วงหนักมาเนี่ย เราต้องรู้ว่าเขา จะมีสัญญาณชีพยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยทรงเขานะครับ อันนี้ธนชาติแคปิตอลนะครับ ทรงเขาก็ เหมือนจะค่อยๆ sideway up นะครับ ค่อยๆ ขึ้นไปนะครับ ค่อยๆขยับขึ้นไปทีละหน่อยละหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ Time Frame Day นะครับ แต่นี้จะให้ดูครับที่เขาขึ้นไปทีละหน่อยนี่ไม่ธรรมดานะ แต่ละหยักที่เขาขึ้นไปเนี่ย 30% นะครับ ถ้าใครที่แบบ เนี่ยครับ ใช้วิธีดูกราฟครับ อย่างหยักนี้เนี่ย 22 ถึง ก็ยัง 22 ปีเดียวเลยครับ ไม่ถึงปีครับ เขาขึ้นไปแล้ว 30% นะครับ ระหว่างที่เขาลงมาเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไม่ บางคนก็จะซื้อขายนะครับ ก็จะขายไปแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็มารับตรงนี้ ตรงจุดล่างเนี่ยนะครับ ถามว่าเรารู้ได้ไงนะครับ ว่าเราจะไปรับจุดไหนนะครับ เราก็ใช้ฟิโบนัชชีจับเลยนะครับ ว่า เราจะรับประมาณไหนนะครับ อันนี้คือโดยประมาณนะฮะ เราก็ต้องประกอบกับการนับ Elliott Wave ด้วยนะครับ อันนี้ ถ้าเราดูระยะใกล้เขาเนี่ย Time Frame Day ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณจะลงอะไรนะครับ ถ้าใครได้มาจากข้างล่างนี่ก็ ยังไปต่อได้นะครับ ยังไปต่อได้แต่อย่าลืมนะครับเนี่ยเขาจะลงมาอาจจะลงมาติด รับตรงนี้นิดนึงหรือเปล่านะครับ เป้าหมายเขาที่เขาจะติดต้านอีกทีหนึ่งก็อยู่แถวๆนี้ครับ 57.75 ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ก็ แต่ภาพใหญ่ผมสรุปภาพใหญ่ TCAP ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ภาพใหญ่เขาก็ sideway up นะครับ sideway up ไปนะครับ ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ในการที่แบบจะขึ้นไปแบบ ถึงจุดนี้ได้ครับ <coughs> 99 เนี่ยนะครับ ระหว่างนี้เราก็ไม่ประมาทเราก็จะมาดูเขาวันหน 2 วันหนนะครับ แค่นั้นนะครับ หรือไม่บางทีเราจะวางที่ผมพูดอยู่บ่อยๆก็คือวาง stop loss ไว้นะครับ แล้วก็มา หาแผนเข้าต่อไปนะครับ ตัวต่อไปครับ TTB ครับ TTB เนี่ยดูไว้ตั้งแต่ข่าวที่แล้วนะครับ ว่าส่งเขาสวยมากนะครับ TTB เนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะครับ เป้าหมายเขาเนี่ยเป้าแรกก็คือ 3.3 นะครับ เป้าที่ 2 ก็คือ แถวๆนี้ครับ 4.86 นะครับ ก็รอดูครับ แล้วแบบนี้ก็อาจจะยึกยือยึกยือขึ้นลง แต่ถ้าใครที่ มองเกมยาวอะครับ ก็รับมาจากข้างล่างนี้แหละครับ ตามสูตรที่เรา ใช้กันนะครับ เราก็จะวางเกมยาวกันแล้ว นะครับ ยกเว้นบางคนที่ มองว่าฉันไม่อยากเสี่ยง อยากเล็กอยากน้อยฉันก็เอา อันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะครับ อันนั้นก็เป็นวิธีเล่นของแต่ละคนไปนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ สะดวกแบบไหนก็แบบนั้นนะครับ แต่อย่างผมนี่ สะดวกเกมยาวนะครับ ก็ไม่ได้ ยาวมากนะครับ ก็เราก็ดูเป็นจังหวะจังหวะไปครับ สวิงเทรด เขาขึ้นเราก็ซื้อ เราเขาลงเราก็ขายก็แค่นั้นนะครับ เราก็หาจุดรับเข้า อันนี้เนี่ย เข้าเป้าแล้วนะครับ ระวังเป้าไว้เนี่ย ตั้งแต่ตอนนั้นที่รับมาแถวๆนี้นะครับ 0.94 นะครับ 0.94 แถวๆนี้นะครับ หรือบางคนรับเข้ามาในกรอบในที่สีม่วงนี้ทุกทีถ้าใครตามผมในคลิปแรกๆก็จะประมาณนั้นนะครับ แล้วตอนนี้เขาก็จะกลับขึ้นไปนะครับ ก็เรียบร้อยครับ hit target นะครับ เป้าแรกก็คือ 2.02 นะครับ ตรงนี้ 2. ใช่ 2.02 นะครับ ก็ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าใช้เวลาเท่าไหร่โดยที่เราแบบ ประมาณแล้วเนาะ เพราะแต่ละคนก็เข้ากันวันไม่เท่ากันอะ 48 เดือนนะครับ ไม่ซื้อไม่ขายครับซื้อแล้วก็ไม่ขายเลยนะครับ ก็รอไปเรามาดูกันว่าผลประกอบการเราได้กันเท่าไหร่ บางคนก็รับจากตรงนี้นะครับเอา ก็จะรับกันผมก็จะรับตรงนี้แหละครับ2 ปี 100% พอไหมครับ นี่ยังไม่นับ ไม่นับปันผลนะครับ นี่แหละครับข้อดีของการที่เราวางแผนเทรดนะครับ เราไม่ต้องเข้าออกวันละหลายๆไม้มัน บางทีคนที่เขาแข็งแรงเขา ชอบความตื่นเต้นก็อาจจะชอบอย่างนั้นครับแต่ว่าผม ก็ไม่ใช่สายนั้นนะครับ เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับถ้าใครอยากมีเวลา ไปดูแลครอบครัวเวลาไปเที่ยวอะไรก็ว่าไปครับ ดูแค่วันละหนพอนะครับ TTB นะครับ เป้าต่อไปเขานะครับระหว่างนี้เขาจะยึกยักหน่อยนะครับขึ้นลงหน่อยอาจจะลงมาหน่อยนึงก็ถ้าใครรับจากข้างล่างก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ก็จะมีย่อนิดหน่อยนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผม ที่สุดแล้วเขาจะต้องขึ้นไปถึงนะครับ 4.86 นะครับกับ 3.30 นะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องกังวลถ้าเรากังวลเราก็วาง stop loss ไว้ครับได้แค่ไหนเราอยากได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับ แล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้าใหม่ก็ได้นะครับ แล้วผมขอดู ระยะใกล้นิดนึงนะครับ ตอนนี้เขาก็ขึ้นไปสูง ระดับหนึ่งนะครับแล้วเขามาชนเนี่ยกล่องเนี้ยบางคนก็จะขายกันที่กล่องเนี้ยมันจะมี จังหวะ บางคนเขาเอาแค่นี้ครับจริงๆคำว่าแค่นี้คือ 100% นะ แล้วเขาก็ขายไปแล้วก็มีครับแล้วพอขายแล้วมันจะมีช่วงนี้ที่มันจะตกลงมาหน่อยนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถามว่าถ้าขายตรงนี้ไปแล้วเอาเข้าตรงไหนนะครับ เอาระยะสั้นไหมครับ ระยะสั้นเนี่ย จริงๆยิ่งระยะสั้นเนี่ยมันก็จะยิ่งมีโอกาสที่จะ พลาดเยอะนะครับแต่ว่าก็เป็นปกติอยู่แล้วครับ การ ที่เราเข้ามาในตลาดหุ้นตลาดทุนเราก็ต้องทำใจอยู่แล้วนะครับว่ามีได้ก็ต้องมีเสียนะครับแต่เราก็ต้องใช้จุดที่เรา คาดว่าเราจะเสียให้น้อยที่สุดนะครับตัวเฉลี่ยแล้วได้มากกว่าเสียง่ายๆนะครับ จุดรับนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ 1.69 นะครับถึง 1.79 นะครับแถวๆนี้นะครับ ทำไมมันกว้างนะครับทำไมมันดูเปอร์เซ็นต์มันกว้างเพราะว่าราคามันไม่แพงครับมันก็เลยพอคูณเป็นเปอร์เซ็นต์มันเลยดูเยอะนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าใครขายไปแล้วก็มารอรับแถวๆนี้ครับ cut loss อยู่แถวๆนี้ครับ cut loss อยู่ประมาณ 1.5 ไปปลายๆนะครับนะฮะ แถวๆนี้นะครับ 1.59 แถวนี้ครับ นะฮะอันนี้ก็ไม่ได้แนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เรามาแชร์ความคิดกันนี่คือความคิดผมนะครับว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ต่อไปครับ SCC ครับ SCC เนี่ย เขาขึ้นไปด้วยเหตุอะไรนะครับอยู่ดีๆก็ขึ้นนะครับเดี๋ยวขอ ย่อยดูนิดหนึ่งนะครับ ถามว่าด้วยเหตุอะไรเพราะว่าเราไม่อ่านข่าวนะครับเราไม่ได้สนข่าว เพราะข่าวหลอกเราได้เสมอครับ ทำโลต่ำกว่าเดิมนะครับ แล้วตรงนี้กระชากขึ้นไป 19% นะครับสูงมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยปกติแล้วถ้านักลงทุนที่เล่นกราฟก็จะไม่เข้านะครับ เขาจะรอ อะไรครับให้ดูครับ รอจังหวะนี้ครับ รอจังหวะอันนี้ถ้าเขาไม่ตกก็ไม่ลงมาก็ปล่อยเขาขึ้นไปนะครับถ้าซื้อตอนนี้หวาดเสียวนะครับเพราะว่า RSI ขึ้นสูงนะครับ จะรอกันอยู่ที่206ถึง215ครับอยู่แถวๆนี้ครับช่วงนี้นะครับ เขาจะรอนะครับแต่ถ้าเขายืดขึ้นไปเดี๋ยวเราจะมาตีเป้าใหม่นะครับ จุดนี้ไม่เข้านะครับแต่ถ้าจะเข้าก็เข้าแถวๆนี้แล้วก็ วางคัดลอสนะครับต่ำกว่านี้นิดนึงนะครับประมาณ1 9 1 1ก็แล้วแต่เลยครับ191นะครับ เป็นตำรวจเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธี ที่เรา ใช้กันนะครับ โอกาสผิดพลาดไหมมีครับแต่ว่าโอกาสได้เราก็จะ เราประเมินแล้วว่ามีความเป็นไปได้มากกว่าเสียนะครับ SCC นะครับ เป้าเขาควรจะขึ้นไปถึงไหนนะครับ เป้าใกล้ก่อนไหมฮะก็เอาใกล้นะครับเป้าใกล้ครับเป้าไกลยังไม่อยากจะ ตีนะครับเพราะเดี๋ยวมันรอนานเกินนะครับ จะงงกันนะครับ ถ้าเขายังไม่หักลงมานะครับหรือต่อให้หักลงมาเนี่ยแล้วถ้าเขาทำ โลที่สูงขึ้นนะครับเขาจะต้องขึ้นไปถึงอย่างน้อยนะครับ263นะครับในกล่องนี้ครับ กล่องสีม่วงสีม่วงชมพูชมพูเนี่ยนะครับ อันนี้ก็วิเคราะห์ละเอียดเลยนะครับ ต่อไป CRC ครับ อ๋อครับ CRC ครับ CRC อันนี้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ทรงเดียวกันเลยครับทรงแบบ ขึ้นด้วยเหตุอันใดนะครับ แทบจะชนโลเดิมเลยนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ Central Retail นะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวขอย่อยดู แผนเดิมครับ ถ้าใครเข้าไปแล้วก็จะ take profit ก่อนก็ได้นะครับ หรือวาง stop loss ไว้ก็ได้ครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีของนะครับ เนี่ยครับเขามาชนตรงนี้แหละ นะครับ จนชนแนว ต้านแรกนะครับ แต่คำว่าต้านแรกมันไม่ใช่ว่าจะทะลุไม่ได้นะครับ มันเป็นแค่จุดพักตัวครับ แล้วก็ ถึงเวลาจะขึ้นจะลงเนี่ยเขาจะเลือกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ Open Gap ขึ้นเลยเหรอครับ โอ้โห ทรงแบบนี้ไม่ธรรมดาครับ มีโอกาสขึ้น ต่อนะครับ แต่ว่า แล้วแต่ครับ บางคนจะใช้วิธีอย่างนี้ครับ พอเขาพ้นแนวต้านเนี่ย บางคนจะเข้าตรงนี้เลยนะครับ เข้าตรงเหนือแนว ต้านตรงนี้ครับ แล้วเขาก็จะวาง คัดลอสไว้แถวๆนี้ นะครับ แต่บางคนเนี่ยอย่างผมเนี่ย ผมก็จะใช้วิธีแบบ ถ้าจะตกแล้วก็ตกไปครับ หุ้นมีหลายตัวครับ เราก็เอาตัวชัวร์ๆตามวิธีเรานะครับ วิธีไหนเราไม่มั่นใจเราก็ไม่ใช้นะครับ ใครมั่นใจอันไหนก็ใช้อันนั้นนะครับ ใช้ไหนได้ตังก็ใช้ไปครับ ตรงนี้เนี่ย ยังไม่เห็นยกโลนะครับ ยังไม่เห็น new low นะครับ ไม่ใช่ new low higher low ครับ ตรงนี้ก็ ดักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ 26.5 จนถึง 27.75 นะครับ ขอดู ภาพรวมเขานิดหนึ่ง นะครับ ภาพรวมตัวนี้เป็นหลังเต่าเลยนะครับ ถ้าไฮเดิมเขาก็จะอยู่ที่ 44 จุด ผมเอากลางๆเลยนะ 45 นะครับ โดยประมาณ เขาจะถึงไหมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาทำ ยกโลตรงนี้ได้ไหมนะครับ แล้วยกโลตรงนี้เนี่ยมันไปถึงยกตรงไหนนะครับ ถ้ายกแล้วขึ้นต่อเดี๋ยวเราจะมา วิเคราะห์ว่าเป้าต่อไปเขาคืออะไรนะครับ มันจะเป็นขั้นๆไปนะครับ สำหรับคนที่ใช้ฟิโบนัชชีนะครับ ต่อไปครับ BCP ครับ จะเยอะมากเลยนะครับ แต่ละ ตอนเนี่ย เพราะว่า ผมก็จะพยายามเก็บให้หมดนะครับ BCP โอเคครับ BCP ตัวนี้รู้สึกว่าจะเคยวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ คาดว่านะครับ เดี๋ยวนะครับ 1 2 3 4 แนวรับน่าจะอยู่แถวๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเขาจะอาจจะขึ้นไปทำ สูงขึ้นไปก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ อาจจะทำโลที่ต่ำลงมาก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ ขอด้วยดูนิดนึงนะครับ ครับ ถ้าใครยังไม่มีของตรงนี้นี่รอก่อนนะครับ รอเขา ส่งสัญญาณนิดหนึ่งนะครับ ว่ายังไงนะครับ หรือจะมารอแถวๆในกล่องสีม่วงนี้ก็ได้นะครับ บางคนก็ใช้วิธีพ้นเบรกนะครับ พ้นเบรกตรงนี้แล้วก็เข้า นะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหม พอพ้นเบรกปั๊บก็จะมีคนกระโดดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ขายกันแบบ Open Gap เลยนะครับ การขาย Open Gap เนี่ยเป็น สัญญาณเหมือนแบบ บางคนขายทุกราคาครับ <laughs> ก็น่าจะเป็นรายย่อยนะครับ น่าจะเป็นรายย่อยที่ขายนะครับ ก็อย่าง เป็นผมก็ยังไม่ทำอะไรครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ไม่ได้ ซีเรียสอะไรนะครับ ถ้าตัวไหนมีโอกาสเข้าก็เข้านะครับ เข้าแบบจะๆนะครับ เป้าเขาควรจะไปถึงไหนนะครับ เป้าระยะไกลนะครับ อันนี้เพิ่ง A นะครับ B แล้ว C C ลงตรงไหนยังไม่รู้เลยครับ เดี๋ยวถ้าสมมตินะครับผมสมมติว่า ถ้า C เขาลงตรงนี้เนี่ย เป้าต่อไปครับ ขั้นต่ำนะครับ เขาก็จะอยู่ประมาณ 58.75 นะครับ แถวนี้นะครับ เรามาลองเช็คดูนะครับว่า ใช่ไหมนะครับ เนี่ยครับ เป้าเขานะครับ ก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ 48 ถึง 58.75 นะครับ แต่คาดว่าน่าจะถึง 58.75 นะครับ ระยะยาวนะ ส่วนใช้เวลาเนี่ย ก็อาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งเลยนะครับ ก็จะหลายปีอยู่นะครับ แต่ถ้า ใครที่มองว่า เดี๋ยว ถึงเวลาฉันค่อยมาถึงเป้าฉันค่อยขายก็ได้ฉันไม่รีบนะครับฉันถือว่ายังไงก็ เยอะกว่าฉันเอาไปฝากแบงก์อยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไรครับระหว่างนี้ขึ้นขึ้นลงลงก็ปล่อยเข้าไปนะครับยังไงเขาก็ต้องไปถึงอยู่ดีนะครับ แต่อย่าลืมนะครับตลาดหลอกเราได้เสมอนะครับ ถ้าได้แล้วก็วาง stop loss cut loss ไว้นะครับ ถ้ากำไรแล้วก็วาง stop loss นะครับ แต่ถ้า ยังไม่กำไรหรือเราเพิ่งเข้าเนี่ยเราก็วาง cut loss นะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้ก็ได้ 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวขอติดตัวต่อไปไว้ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวรอติดตามตอน 3 นะครับกองทุนวายุภักษ์ นะครับวิเคราะห์หุ้นรายตัวตอน 3 นะครับ โอเคครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ หุ้นต้นน้ำนะครับจุดเข้าจุดออกนะครับจุด ขายเป้าหมายอะไรนะครับหุ้นต้นน้ำก่อนใครนะครับ วิเคราะห์โดยกราฟเทคนิค 100% ครับโอเคครับสวัสดีครับ